เดี๋ยวมาหายใจกันสักแป๊บหนึ่ง ขอบคุณมากนะ
เอายังไม่มีใครเปิดบิลรอบนี้นะจ๊ะใครจะเป็นผู้โชคดีคนแรกเขาเรียกผู้โชคดีป่ะ
ต้องพี่ใครเนี่ย พี่ฟางนะโอเค นี่เขาพี่ฟางใครเป็นแฟนเขาพี่ฟางชีวิตนี้ไม่เคยรู้จักพี่ฟาง
คนเสียตังค์คนแรก
พี่ฟาง
ขอบคุณครับ ไม่ได้เจอเลยคิดถึง มุสา รอนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะ
ไปไหนกันนะแม่ไปไหนกันนะ
ขอบคุณมากครับ
ไปให้มาอะไร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาไม่ให้นั่งแม่
ที่ของประธาน
ตุ้มหูสวย ตุ้มหูน่ารัก ขายต่อเอาไหมขายต่อ
ขายอะไรกัน
อะไรเป็นเงินเป็นทองหมดเลย
ระวังโต๊ะนะจ๊ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับแม่
เพลงที่3จบไปนะจ๊ะเพลงที่3จบ
ฮะ นั่นเนี่ย
โอ้ FC พิษณุโลกก็เยอะนะ
นั่งได้ไหม อ่ะนั่งอ่ะนั่งนั่งมาโอ้ครบ4 คนเลยมาสับเลยสับแจกเลย
สวัสดี 1,100 ท่านนะคะ
4 คนพอดีเลย หล่อมากขอบคุณครับ FC 2 ครั้ง
รอบ
แต่ครั้งที่3ล่ะ
ไปนะรอบหน้า
เด็กมาอีกก็มาอีกนะไปจำไว้นะไปจำไว้ของคุณแม่คนเดียวขอบคุณครับ วันหลังไปนอนบ้านแม่มีผีไม่ต้องกลัวผีเอา ผีเยอะอะสิ
ผีที่ไหนอะ
ขอบคุณครับ ได้เลยฮะขอบคุณครับ เถิบใกล้ๆสิ กลัวอะไร
อายอายอายเหรอ
ขอบคุณครับนี่แถมดอกไม้ให้ดอกนึงอ่ะ
เอาดอกไม้ไปอ่ะ
นนน
อ่ะให้ดอกไม้
ไปหาป้านกเลย จ้ะ
เอา นี่แหละ ใครก็ไม่หยิบกันหมด
จ้ะเอาโทรศัพท์ให้ป้านกเลยจ้ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะ ตรงด้านนี้โอเคเลย
แม่เพิ่งเข้ามาทันอยู่แม่สวัสดี 1,200 ท่านนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เป็นไงมาไงล่ะ มาจากโคไทยี
ม คนปลอม
กินข้าวยัง
เฟซบุ๊กหนูอันคือ
กินที่ไหน
หน้าจอไม่ได้รับสายขึ้นชื่อว่านะปานิพาประดิษฐ์ขำเลยแม่อย่าไปเชื่อนะหนูไม่โทรหาใครนะจ๊ะ
กินที่โคไทย แล้วมาที่นี่ไม่กินนะ คนโขทัยเขาไม่เหนื่อยกันนะ
หนูไม่โทรหาใครนะแม่เฟซหนูไม่เคยโทรหาใครนะ
รักหนู แล้วแมวอ่ะรักไหม
ถ้าไม่สนิทนะคะ
รักมันดูแมวไม่รักโอเค
มีคนปลอมเฟซหนูอีกแล้วเหรอ
ดีแล้วไม่รัก นะ
โอ้ยเรานี่มันคนดังนะ
ขอบคุณครับแม่นะฮะ
แม่อย่าไปหลงเชื่อใครนะหนูไม่ทักส่วนตัวนะคะ
ขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวไปกันต่อ
กับคนไม่สนิทนะคะ
จับมือสิ ที่ห้าใช่ไหม
เลขบัญชีหนูก็มีบัญชีเดียวนะแม่นะเลขนี้เลยที่ปักหมุดนะจ๊ะถ้าเป็นเลขอื่นไม่ใช่ชื่อหนูก็ไม่ใช่หนูนะ
โอเค ขอบคุณครับ
เพลงที่4นะคะ
ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ หากว่าคุณรักปักดวงใจก็แต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอปิด
เขาไปเต้นอยู่นู่น
ใกล้เข้ามานิด
ซ้อมเนี่ย
ติดเข้ามาสิถ้าจะเรียรักสาวต้องก้าวไว้ลูกกระคอนนาถ้าจะให้หวานค่อยค่อยที่รักทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ไหนกันหรือขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ มากันหน้าลุ้นหุ่นกระเจ๋งแจ๋วเชื่องนางแมวง่วงนอนในกุฏิให้คนมือแป้ขูดมะพร้าวนิดบีบนาทีเมื่อไร จะได้มันก็ตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตาห่างตั้งว่าสองวาโทยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายถ้าหมออายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แน่ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิ
พอ พอ
กระแซะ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 
จบเพลงนี้ขึ้นมาไลน์ออน
เข้ามาสิ
ขึ้นออนไลน์ก่อน มาไม่ทันเลยแก้รอได้เลยจ้ะ แม่แม่จิตดาภามาไม่ทันแก้รอได้เลยแม่จิตดาภาเมื่อวานเนี้ยของแม่แมวเหมียวยังไม่โอนให้หนูเลยนะเขาทักหาหรือเปล่า
ทันแค่รอ
ไปต่อจ้า
มาลัยออนไลน์